มาพามาชมอีกหน้างานหนึ่งครับ นี้400,000 คิวครับ หน้างานตัวนี้ครับพี่น้อง ฝนตกครับพี่น้อง โอ้ เอา แมคโครเปิดทางให้อยู่ครับตอนนี้ จะวิ่งได้หรือไม่ครับ จานตั้มขับโกเบครับจานตั้มก็ขับอยู่นี่เลยพี่น้อง เอา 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 จะรอดหรือไม่รอดครับ ไปได้หรือไม่ได้ครับพี่น้อง เอาลงมาด้านล่างครับ ตรงนี้ตรงที่ น้องชายครับ จอดใช้ครับมาเรียงหินนะครับตรงนี้ครับพี่น้องจำได้แล้วครับนี่ เอาแมคโครแคท120B มาแต่งหินนะครับรอบนั้น ไปแล้วครับพี่น้อง โซ่ขาดหรือเปล่า ทำงานหน้าฝนพี่น้องลำบากไหมครับ400,000 คิวครับตัวนี้ โน่นครับ ซันนี่ คันนั้น200น่าจะ204ครับคันนั้น จานตั้มอยู่โน่น แต่งทางครับแต่งทางครับซันนี่215 4ย่ำทางครับตอนนี้ครับ ไอ้ลงนอนลงเปียวดินอยู่โน่นครับเพิ่ม400,000 คิวครับตัวนี้ ขุดลอกครับ ไม่รู้ว่าลึกเท่าไหร่นะผม ทำไมไม่มี10 ล้อลงมาเลยอะ มีกล้าคนเดียวเองอะ นู่นพี่น้อง คันอื่นทำไมไม่ลงมาล่ะ พาไปดูซันนี่ รถแทรกเตอร์พังครับพี่น้อง เลยไม่มี รถ แต่งทางแต่งถนนให้10 ล้อ แมคโครแต่งก็อาจจะช้าหน่อยครับ 2K ลงมาแล้วครับตัวแรง โอ้ตัวนี้มันน่วมตัวนี้ เริ่มทยอยลงมาเรื่อยๆแล้วครับ10 ล้อ10 ล้อจอดอยู่ด้านบนโน่นครับพี่น้อง ยังไม่มีใครลงมาเลย ยังไม่มีใครลงมาลองทางเลย มาดูซันนี่รอพี่น้อง ตัวใหม่ล่าสุดน่าจะเป็น205ครับ ไล่โคนครับไล่โคนออก โอ้พี่น้องน่าจะอ่างใหญ่ครับเพราะว่า400,000 คิวนั่นครับ รอยังจอดนิ่งอยู่ครับพี่น้อง รอดูสถานการณ์ก่อนหรือเปล่า งานหน้าฝนต้องเร่งรีบครับพี่น้อง ฝนหยุดก็ฝนตกก็หยุดพี่น้อง 10 ล้อมาแล้วครับ10 ล้อคันนั้นมาแล้วครับ ไล่น้ำออกพี่น้องเลย ตรงนี้มันต่ำเลย ต้องไล่น้ำออกก่อนครับ อ๋อวิ่งคันเดียวครับมีคันเดียวครับ ที่ ลงมาทดลอง รีดโฟมออกพี่น้อง ต้องเปิดร่องน้ำใหม่นะครับเนี่ย ถ้างั้นก็ถมเลย เพราะว่ามัน น้ำขังตรงกลางครับ